สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรองเท้าสตั๊ดกัน ที่ผมซื้อมา
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
กีกะ กีกะ
กีกะ เอาซื้อมาลองเล่นดูก่อน เพราะว่า จะดูซิว่าเล่นจริงไหม อันนี้ราคาไม่แพง
เท่าไหร่อะจำไม่ได้
เอาหนูซื้อกับแม่ไม่ใช่เหรอ
ฉันจำไม่ได้ ดูตรงนี้มันมีอันนี้ด้วยคืออะไร
เอาได้อะไรมามั่งเนี่ย รองเท้า รองเท้าเป็นแบบไหน
ปุ่มเล็ก
เป็นปุ่มเล็กนะครับ
เอาไว้ สนามเล็กเอออะไรไม่ใช่อะไรนะ หญ้าเทียม
เล่นสนามหญ้าเทียมที่โรงเรียนโอชิก็เป็นสนามหญ้าเทียม
แต่ด้านอยู่ภายในมันก็มีทราย ด้านในมันมีทรายไม่มี
อืม ด้านไหนมีทราย
มันเปิด
อ่าแล้ว ยังไงแล้วเราจะมาลองใส่เหรอ ลองใส่ ลอง
แต่ต้องมัดอันนี้ก่อน
ผูกเชือกรองเท้า โอเค เดี๋ยวเรามาร้อยเชือกกันนะครับ จะร้อยเลย
เหรอฮะร้อยไงอ่ะ
มาดูพี่ชี้ร้อย ปึ๊บ แล้วก็ร้อย ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จทั้งสองข้าง โอเค
เจ๊ตอนนี้เราก็ร้อยหมดแล้ว
เราก็ร้อยเสร็จแล้ว
เราจะลองใส่ถุงเท้า
อ่า พี่ชี้ก็ลองซื้อถุงเท้ามาด้วยใช่ไหมเนี่ย ถุงเท้า
ฟุตบอล
ของอะไร ถุงเท้าฟุตบอล อ่านออกไหมของอะไรลูก
เอช บี ไท เอช
P Type H โอเค เราไปซื้อที่ร้านขายส่งมาเนาะ เราไม่ได้ซื้อออนไลน์ทุกคู่นี้ ในออนไลน์ก็น่าจะมีขายเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า
อะ
พี่ชี้เขา ต้องแข่งพรุ่งนี้แล้ว เอาระวังขาดนะ ถ้าแกะอย่างนั้นนะ
แกะไง
ไม่เอาอะไรตัดให้เรียบร้อย นะ เนี่ยเราไปดึงนะ ขาดได้แล้วเนี่ย ลองใส่ถุงเท้ากันเลย สนามหญ้าที่พี่ชี้จะเตะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ที่บ้านเราก็ปูหญ้าเทียมเหมือนกัน ค่อยๆขยับทีละน้อยเดี๋ยวดึงอย่างนั้นก็ขาด
อ้า
ไม่เป็นไรครับ ถุงเท้าก็จะเป็นกันลื่นด้วยนะ แน่นไปไหมเนี่ย
เด็กข้างหนึ่ง
หนู ม้วนก่อนเนี่ยม้วน
นี่รองเท้าซักเกอร์
ถุงเท้าซ็อกเกอร์ก็จะเป็นแบบนี้จะมีกันลื่นอยู่ใต้ฝ่าเท้าอ่ะเห็นไหม
แต่ตรงนี้ก็จะยาวด้วย
น่องก็จะยาวลองใส่ดู
แต่จะอันตรายนิดนึง ไม่มีสาบแข็ง
เล็กๆไม่เป็นไรหรอกสลับแข้ง แต่กันไม่แรงขนาดถึงกับขาหักหรอก
ไม่แต่อาชีพเคยเจ็บตรงนี้แล้วตอนนี้ชีเซฟอ่ะ
เอาประตูต้องมีถุงมือ ก็มีถุงมือให้ไหมล่ะที่โรงเรียน พอดีไหม โอเคลองผูกให้เรียบร้อย นี่ ยี่ห้ออะไรนะกีกีก้า
กะ นี่กะ
กีกะกิ้งก่า
ตัว
<laughs> กีก้า โอเคก็ น่าจะใช้ได้ดีนะครับ
ลองวิ่งเราลองวิ่งก่อน
รองเท้าอันนี้ ขยับให้กระชับนะครับ อยากได้แน่นแค่ไหนก็ ทำเอาตามสะดวกเลย สำหรับน้องๆนะถ้า ใส่รองเท้าสตาร์ทแล้วห้ามเล่นบนพื้นปูนหรือพื้นที่มันแข็งๆนะ เพราะรองรองเท้าจะไม่เกาะ
อ่ะแล้วถ้า แล้วถ้าด้านล่างมาเป็นพื้นปูนแล้วแล้วมันมีหญ้าเทียมอยู่ด้านบน
จะทำให้เราล้ม ไม่เป็นไรก็คือก็พื้นหญ้าเทียมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพื้นปูนซีเมนต์ถนนอะไรประมาณเนี้ยบนกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ ลื่นหัวแตกเลยล่ะ
เพราะตรงนี้มันลื่นเนี่ย
ใช่เพราะว่าปุ่มมันจะไม่เกาะกับพื้นนะครับ ปุ่มนี้คือจะใช้ให้เกาะกับพื้นสนามหญ้าเท่านั้น หรือว่าพื้นดิน
นี่แล้วที่ทดสอบ
เป็นไงวิ่งดู
เนี่ยมันไม่ลื่น
โอเคไหมอ้าวทำไม หลวมล่ะ หรือว่าไม่หลวม
ไม่
ไม่หลวมใช่ไหมกระชับแล้วใช่ไหม
มันต้องกระชับมากกว่า
เออต้องให้กระชับกว่านี้เวลาใส่เตะบอลนะเตะอย่างนี้หลุดนะ
หลุดจริง
โอเค
ไม่เกิดหลุดได้หลุด
โอเคแล้วนี่ก็เป็นการรีวิว เดี๋ยวดิสรุปสิ
รีวิวรองเท้าสตั๊ดกับ ถุงเท้าซ็อกเกอร์
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้
พรุ่งนี้ต้องเตรียมตัวให้ไหว
โอเคบ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย